และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป เธอคือจุกกรู
น่ากินไหมคะ
นางแบบสาวที่พกพาความมั่นใจและความสวยมาอย่างเต็มเปี่ยม
สวัสดีค่ะ ชื่อจุกกู้สลิตากินจันทร์ค่ะ ตอนนี้เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบค่ะ กูรู้แล้วว่ากูชอบการเป็นนางแบบ แล้วก็ชอบการทำอาหารค่ะ วันนี้กูก็จะมาโชว์ให้เห็นนะว่ากูทำอาหารได้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็ไม่เชื่อว่ากูทำอาหารได้
ไม่รู้ว่าความมั่นใจของเธอจะทำให้เธอได้ผ้ากันเปื้อนหรือไม่
คือหนูเป็นคนชอบอาหารรสจัดมากค่ะ แล้วหนูก็แซ่บมากค่ะนั่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ชื่ออะไรคะ
จุกกู้ค่ะ
จุกกู้
จุกกู้
<laughs> ทำไมนิ่งกันหมดเลย
กรรมการชายทั้งสองอย่ามัวแต่ตกตะลึง
<laughs> ได้ครับ
วันนี้แต่งตัวมาในแนวไหนคะเนี่ย
หนูเป็นนางแบบค่ะ
อ๋อเอาเป็นว่าหนูมีเวลา5 นาทีเริ่มเลยค่ะ
วันนี้นะคะจุกกู้จะนำเสนอเป็นอาหารเม็กซิกันนะคะ เพราะว่ากู้ชอบอาหารเม็กซิกันมาก แล้วเมนูวันนี้ที่กู้คิดชื่อเองเลยนะคะ ก็คือ Salad of Mariachi Shrimp Live in Thailand Mariachi Shrimp นั้นก็คือเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเม็กซิกันนะคะ เป็นนักร้องเป็นแบรนด์ Mariachi ที่เป็นผู้ชายใส่หมวก พอนึกภาพออกไหมรู้ใช่ไหมรู้จักใช่ไหมคะ
อ่าฮะฮะ
แล้วจานนี้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
แรงบันดาลใจมาจากกู้ต้องการทำให้เห็นว่าอาหารไทยสามารถ mix กับ ต่างชาติได้ค่ะ
การเดินแบบกับการทำอาหารรักแบบไหนมากกว่าครับ
หนูจะบอกว่าหนูรักทั้งคู่ได้ไหมคะ เพราะว่า passion ในความคิดหนูมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวค่ะ คนเราสามารถมี passion ได้หลาย ๆ อย่าง
ระหว่างการเป็นนางแบบกับเป็นเชฟ หนูเลือกอะไร
หนูชอบการเป็นนางแบบค่ะ แต่หนูหลงรักการทำอาหาร
เอาแล้ววันนี้มาที่นี่เพื่ออะไรครับ
เพื่อแสดงให้ทุกคนรู้ว่าฉันก็มีสิ่งที่ ทุกคนคิดว่าทำไม่ได้ อยากจะบอกว่าอย่ามองแค่คนที่ภายนอกค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ Salad of Mariachi Shrimp Live in Thailand เป็นสลัดกุ้งเม็กซิกันค่ะ ใส่เครื่องของเม็กซิกัน โดยการเอาใส่กระเทียม ใส่เครื่องปรุงของเขาลงไปอะค่ะ จะเป็นกุ้งสไตล์เม็กซิกัน
อันนี้เป็นซาลซ่าอย่างเดียวนะครับ อาหารอันนี้หน้าตาออกมาดีนะครับแต่รสชาติของซาลซ่าเนี่ย มันค่อนข้างเบา มันยังไม่มี กลิ่นของความเป็นเม็กซิกันหรือไทยออกมานะครับไม่ออกมาทางใดทางหนึ่งนะครับ ผมไม่ให้ผ่านครับ
ค่ะ
เชฟคิดว่ากุ้งก็แข็งไปกุ้งตัวเล็กด้วยเราอาจจะคลุกนานไปนะครับเชฟคิดว่า
หนูเป็นเพราะว่า มันรอนานมากเลยค่ะ ต่อคิวนานมากสำหรับรอต่อคิวที่จะเจอกรรมการค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะหนูยอมรับ มันควรที่จะร้อนแล้วก็กรอบค่ะ
รสชาตินะครับยังไม่ได้ ไม่ผ่านสำหรับเชฟครับ
หนูเหมาะสม ที่จะ ยึด อาชีพนางแบบ และทำอาหารเป็นงานอดิเรก ดิฉันไม่ให้ผ่านค่ะ
เดินแบบกลับไปเลย
มีงอนไว้
H group. Haley Konya.